สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงิอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมพามาเล่นด่านใหม่ใน พี บี นะครับ แต่ในเซิร์ฟเถื่อนเหมือนอาจจะเคยเห็นผ่านๆตามาบ้างแล้วแต่เซิร์ฟแท้เพิ่งจะเอาเข้ามาได้ เกือบเกือบเดือนแล้วมั้งผมจำไม่ได้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นมานานน่าจะเข้ามาได้เกือบเดือนแล้วแหละ เป็นด่านชื่อว่าคาโก้นะครับเป็นด่านกล่อง คอนเทนเนอร์นะ เป็นด่านค่อนข้างใหญ่เลยนะครับใหญ่เลยแหละแล้วเดินโคตรงงเลยผม มึนมาก เฮ้ย เฮ้ยระเบิด เกือบไป ทางแม่งซิกแซกจังวะ แน่ แน่ เดินไปเดินมาก็เจอพวกมันนะ อ้าวแล้วกูวนมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย ขอบตายแล้ว มามามา โอ้ยยิงกูเจ็บเลย <laughs> ไส้แตกเลยมึง ก็ลูกซองไซก้าจะเหมาะกับด่านประเภทนี้มากนะฮะ อืมดูดูดู <laughs> เฮียออกมาเข้าล็อกไส้แตกเลย เออเห็นนะ <laughs> พอพอมันออกมาแบบ <coughs> จังหวะพอดีอะ ไซก้าเหมาะนะฮะ เป็นด่านที่งงที่หายเลย ไอ้ตรงนี้น่าจะขึ้นได้นะพูดถึงเนี่ยไอ้บันไดชั้นชั้นสูงสูงเนี่ย ถ้าขึ้นได้เอา sniper ส่องน่าจะมันว่ะ เล่น จี ที เอ มากไปอีกแล้ว อ้าวเหี้ยบันไดปลอมนี่หว่าบันไดหลอก ขึ้นได้ หืม หืมยิงใครเมื่อกี้ โอ้โหงง งงมากงงกระทางมาก มาโผล่ไหนแล้ววะเนี่ย อ๋อฝั่งมันอยู่โน่น หัวธนูไปหัวธนูไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมไฟวันเดอร์ฮอลอ้าวเหี้ยไม่ถึง ไฟวันเดอร์ฮอล เรียบร้อยเน้นๆนะดอกนี้ด่าพ่อกูแน่เลย ไอ้เหี้ยงงว่ะ ด่านใหม่ที่สุดแสนจะงงนะโหมีบาเลตนั่งส่องด้วย เออ เหมือนทีมน้ำเงินจะได้เปรียบป่ะวะ เอ้ยจริงๆทีมแดงได้เปรียบเดี๋ยวเออมันก็เหมือนกันนี่หว่า มันแค่แบ่งซ้ายกับขวา แปลนด่านจะเหมือนกัน งงนิดหน่อย อืม ดักยิงแม่งไส้แตกเลย ตรงนี้มันก็ออกมาทางฐานเรา นั่งรอตรงนี้ได้เลยเหรอ เหี้ย สับสนเหลือเกิน มึงนั่งทำอะไรกันเนี่ยขวางทาง คนซุ่มยิงเยอะเหลือเกิน อะไรอะไร อุ้ยอุ้ยห้าวห้าว เอา มีใครออกมาอีกไหม เฮ้ยสาดเกือบไปแล้วกู โอ้เหี้ยตาลาย เอ้า ขึ้นมาข้างบนนี้ด้วย อะไรของมันวะ เฮ้ยเฉียวบาเลตเฉียว มีทางเดินเว้ย เออ <coughs> บาเลตมึงส่องเพลินเลยนะเนี่ย ด่านแบบนี้เป็น โอกาสของบาเลตเลย ยืนอยู่ฐานเฉยๆให้แม่งเดินมาหาเอง อืม หนึ่งนัดดับนะ แต่ว่าถ้าผมไปสู้กับมันแบบเนี้ยผมจะเสียเปรียบ เฮ้ย ดีนะชักลูกเสร็จ ทันเวลาพอดี เฮ้ยหน้าหลุด เอื้อ เจ้าธนูสู้กับบาเลตซะแล้ว ด่านแม่งใหญ่นะพูดถึงเนี้ย เคยคิดอยากไปทำงานพวกนี้เหมือนกันนะ ไองานพวกในท่าเรือ เฮ้ย เอ้ยเอาดิ เอาดิไอ้สัตว์ วัฒนูเก็บมันเลย บาเลตเป็นตัวล่อเวลาบาเลตตกจะมีคนรอเก็บใช่ไหม เราก็เอาบาเลตเป็นตัวล่อแล้วเราก็ยิงธนูใส่แม่งไอตัวที่มาเก็บปืนนะ เอ้าโอ้ยโดนแม่ง piercing shot ด่านนี้ก็ภาพสวยดีนะภาพอะไรคมชัดดีอะ โอ้งง อืมร้อย เอา เอาไปอีกรอบนึง
Triple kill.
เหี้ยแม่งตรงนั้นเยอะชิบหายเลย แหมรู้เลยว่ากูมา
Chain killer.
มันรู้หรือว่ามันยิงดักวะ งงฮะด่านนี้ งงงง แต่คนเล่นบ่อยอาจจะไม่งงหรอก คงจะชิน แต่คนที่แบบมาเล่นใหม่ๆนี่แม่ง ตาลาย จะเดินไปทางไหนดีอะไรเงี้ย เตรียมธนูยิงแม่งก่อน
Mass kill.
แมสคิวไปเลย
Triple kill.
มาบุกแม่งถึงฐาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Chain killer.
มันแอบไม่พ้นหรอวะตรงนั้นน่ะ จริงๆมุมมันน่าจะหลบพ้นนะ หรือว่ามันรู้อยู่แล้ว ว่าค่อยอยู่ตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บึ้ม
Mass kill.
แมสคิวอีกแล้ว โอ้ย เอา
Triple kill.
<laughs> กระทืบไปตัวเก็บปืนให้ ด่านนี้น่าจะเล่นเขาเรียกอะไรนะ เล่นซ่อนแอบมันว่ะ เล่นไล่จับ น่าจะเล่นไล่จับสนุกนะด่านเนี้ย
Mass kill.
แมทคิวอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Triple kill.
มาดิ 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 มา มา หนีก่อน <laughs> แอบแอบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มึงลงมาเอาปืนจ่อตูดยิงกูอย่างนี้เลยเหรอ ด่าใครไอสัตว์ <laughs> อืม เอา บึ้ม บึ้ม เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ ด่านนี้เล่นให้ดูเฉยๆนะ ตาลายกันเลยทีเดียว